บะกุเตแห้งโอ้น่ารับประทาน สวยตักข้าวร้อนเลยครับผม กุเตแห้งครับผม เอา ปลาหมึกแห้งไปคั่วก่อนนะครับผม บะกุเตแห้ง มันไฟอ่อนๆเลยพี่น้องไฟอ่อนๆตามด้วยกระเทียมครับ หอมๆแล้วก็หมูที่เราหั่นไว้แล้วครับผมต้มแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องในหมูกระเพาะหมู กระดูกหมูครับผม สัน นี่ซี่โครงหมู ผัดครับให้หอม เติมน้ำซุปเข้าไปหน่อยครับน้ำซุปที่เราต้มมะกุเตไว้ ซอสหอยนางรม สองช้อน แล้วก็ผักครับผมนี่กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ ซอสหอยนางรมเมื่อกี้ก็จะมีซีอิ๊วดำด้วยนะครับผมจะได้เครื่อง มีซีอิ๊วดำด้วยครับ อีกหน่อยครับน้ำซุปนี่ น้ำซุปมะกุเตที่เราต้มน้ำซุปที่เครื่องจาจีนเยอะๆใส่ลงไปครับผม เอาซีอิ๊วขาวหน่อยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วเห็ดหอม เห็ดเข็มครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม จากเชฟครับผม ดูดูนะเชฟก่อน เรียบร้อยครับผมตักใส่หม้อได้แล้วครับจากเชฟครับผมพี่น้องเอ้ย ผ่านเจ้าของร้านนะครับผม แล้วจะ แล้วจะเปิดสาขาที่กรุงเทพแล้วครับผม นี่อยู่ที่ด้านนอกโอเคครับผม มะกุเตมะกุเตแห้ง เสร็จครับผมต้อง แล้วก็ไปตุ๋นต่อนะครับผมร้อนๆครับเสิร์ฟร้อนๆโอ้ ผู้ช่วยมึงจับผู้ช่วยกับหัวแสบบ่แสบครับผม มะกุเตแห้งชิมครับผมร้อนๆ อือหือ แซ่บ หอม หอมแซ่บสุดยอดเลย มาครับผม แซ่บเหมือนกันเด้อ บะกุเตบะกุเตเอาละมีทั้งสูตรแห้งเอาละครับพี่น้อง สูตรแห้งครับผม สูตรน้ำ สูตรจีนมาเลเซียเลยพี่น้อง สิงคโปร์มาเลเซีย โอ้น้ำซุปหอมครับ อืม ครับ สุดยอด เดี๋ยวขอแล้วกันครับผมแซ่บๆ